รมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผม นายวัชรพลแก้วหอม นักเรียนโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง ทุจริตคิดโกงชาติจะพินาศทั้งราษฎร์รัฐ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สังคมไทยในปัจจุบันมักได้ยินคำว่าคอร์รัปชันอยู่เกลื่อนกลาด เป็นเรื่องประหลาดที่แก้ไขไม่หาย แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่คนไทยเคยชิน สถานการณ์นี้คงยากจะสิ้นจากเมืองไทย วิบากกรรมที่ประเทศชาติต้องแบกรับความสาหัสจากการกระทำของทุรชาติ ผู้ใช้อำนาจใต้ความทุจริต ไม่สนใจความถูกผิด คิดหวังแต่ผลประโยชน์ส่วนตน ฉ้อโกงทุกแห่งหน ติดสินบนไม่เว้นวาง การคอร์รัปชันเกิดได้ทุกหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน หากมีคนไร้สัตย์บัญญัติใจ ก็เป็นปรากฏการณ์อันน่าแปลกที่ผิดแผกไปจากความถูกต้อง ผู้มีอำนาจยึดครองทั้งผองไทย มีผู้คนหลายชีวิตที่ต้องกัดฟันทน รับผลอันไร้กาจอย่างน่าหนักใจ แล้วอีกกี่อสงไขยผลแห่งความชั่วร้ายจากการทุจริตชาติบ้านเมืองจะเลือนหายและหมดไปจากไทยเสียที ในเมื่อความจริงตีแผ่ผ่านผลสำรวจจากองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ Transparency International เผยถึงพัฒนาการคอร์รัปชันของไทยพุ่งสูงขึ้น จนในปัจจุบันทะยานสู่ลำดับที่ 101 อันดับที่ยิ่งสูง นั่นแสดงว่าเกิดการคอร์รัปชันที่สูงเช่นกัน จึงต้องยอมรับว่าสังคมไทยได้เดินทางมาสู่วิกฤตการณ์แห่งการทุจริต หากลองคิดพิจารณาถึงสถานการณ์บ้านเมืองที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้ ทุกทั่วมุมโลกต้องประสบปัญหากับภัยโควิด -19 ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปล้นขนาม ประเทศไทยเองก็ประสบปัญหาและได้รับผลกระทบจากโรคร้ายนี้เช่นกัน ท่ามกลางสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังย่ำแย่นั้น ก็ยิ่งทำให้อย่างรู้ได้ว่าการทุจริตมิเคยเลือนหายไปจากเมืองไทย เรื่องเหลือเชื่อที่น่ากระดากใจ เมื่อหน้ากากอนามัยที่ใช้ป้องกันโควิด -19 ที่ประชาชนหายากยิ่ง แต่กลับมีบางคนกลับเก็บไว้ในมือเป็นล้านๆชิ้น มีหนำซ้ำยังส่งออกไปยังประเทศจีน เพื่อโกยเงินก้อนโตท่ามกลางสถานการณ์ที่คนไทยเองก็ต้องการหน้ากากอนามัยอย่างที่สุด ไม่เพียงเท่านั้น หน่วยงานที่ทำหน้าที่ต่อลมหายใจของผู้คนเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ยังประสบปัญหากับความขาดแคลนด้านอุปกรณ์การแพทย์ ทั้งที่รับบริจาคมหาศาล แต่ก็ยังไม่สามารถต้านทานโควิด -19 ได้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ฟังเรื่องใหญ่ๆอาจไกลตัว แท้ที่จริงแล้ว การคอร์รัปชันปกคลุมอยู่ทั่วทุกอณูไทย ตั้งแต่การปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งทุกท่านคงมองเห็นความทุรกันดารของชุมชนชนบท เมื่อขับรถไปบนท้องถนน ท่านจะพบกับหลุมบ่อหลายสิบหลายร้อยหลุม กว่าจะขับผ่านถนนสายมรณะเหล่านั้นได้ รถของท่านก็ต้องปะทะกับหลุมเล็กใหญ่ไปไม่เบา ในหมู่บ้านของกระผมเองก็เช่นกัน กระผมต้องขับรถจักรยานยนต์ผ่านถนนที่ชำรุดทรุดโทรมทุกวัน บางครั้งพบว่ามีหน่วยงานมาซ่อมแซมด้วยการนำยางมะตอยมาซ่อมแซมพื้นถนนที่เป็นหลุมบ่อแต่พบแล้วต้องท้อเพราะผ่านไปไม่กี่วันเดือน ถนนก็กลับมาชำรุดเหมือนเก่า นั่นแสดงว่าเกิดการซ่อมแซมที่ไร้คุณภาพ และถนนเส้นนั้นก็ยังมีวัฏจักรหมุนเวียนอยู่เช่นนี้ กี่สิบปีแล้วที่ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างแท้จริงเสียที งบประมาณที่มีไม่เพียงพอหรืออย่างไร ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขยับเข้ามาสู่เรื่องใกล้ตัวที่กระผมพบในการเลือกตั้ง ทุกครั้งมักพบกับการทุจริตพรรคการเมืองไม่ซ้ำชื่อ ต่างหาสิทธิ์หาเสียงกับคนใกล้ตัวของกระผม กระผมเห็นภาพการมอบเงิน หรือยื่นสินน้ำใจให้กับคนใกล้ตัวของกระผม บางคนไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงด้วยเงิน แต่แลกด้วยสิ่งของ ซึ่งภาพเหล่านั้นยังติดตาและคงชัดเจนขึ้นทุกวัน เพราะวัฒนธรรมการโกงกินของนักการเมืองมิเคยสิ้นไปจากเมืองไทย ตรงกันข้าม สถานการณ์กลับเพิ่มพูนทวีคูณความรุนแรงขึ้นทุกวัน ประเทศชาติจะหยัดยืนได้อย่างไร หากผู้มีอำนาจในชาติไทยยิ่งบ่อนทำลายด้วยการทุจริตที่ส่งผลเสียหายร้ายแรงทั้งต่อระบบเศรษฐกิจ การเมือง สังคม และวัฒนธรรมของคนไทย ประชาชนยากไร้ แต่คนคดโกงในชาติไทยกลับลอยนวลอย่างไร้จิตสำนึก สร้างศึกสงครามการคอร์รัปชันและยังเป็นก้อนมะเร็งร้ายของระบบราชการไทยที่กัดกินหัวใจแห่งความดี ทวีภัยต่อประเทศชาติ ก่อพินาศทั้งราษฎร์รัฐ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ โครงการ Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต กระผมอยากให้ทุกท่านเห็นความสำคัญและตระหนักถึงโครงการนี้เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติ ในสังคมที่มีการทุจริต เช่นนี้แล้วประเทศไทยเราก็น่าอยู่และมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ พวกเลวทรามย้ำเหยียดล้มเกียรติชาติ ใช้อำนาจขาดคุณธรรมความเลื่อมใสทรยศคดโกงราชทั้งชาติไทย ไม่เกรงกลัวหวั่นไหวภัยสนอง เราคนไทยอย่ายอมให้ใครทำร้าย มันท้าทายเราร่วมใจปราบทั้งผองค่านิยมทุจริตอย่าคิดครอง ให้ไทยต้องพินาศทั้งราชเอ่ย ขอบคุณและสวัสดีครับ